สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ Shopdoc นะครับในรูปแบบของนะครับ Tool Select นะครับ เรามาลองดูเปรียบเทียบก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Shopdoc เองเนี่ยนะครับ ส่วนมากนะครับที่เป็น template ที่ผมเคย customize นะครับหรือว่าลงคลิปวิดีโอไว้เนี่ยนะครับจะเป็นในรูปแบบของ Operation Select อ่า นะครับมาดู Operation Select ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะ ตัวชิ้นงานตัวนี้มีอยู่ เจ็ด Operation นะครับ ตัวนะครับตัว Shopdoc ที่ output ออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ เจ็ด บรรทัดนะครับ ก็คือตามจำนวน Operation นั่นเองนะครับยึด Operation เป็นหลักนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยนะครับตัว ทั้งหมด เจ็ด Operation เนี่ยใช้อยู่แค่สอง tool นะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะบางลูกค้าต้องการจะออกแค่นะครับตามบรรทัด หนึ่ง บรรทัดหนึ่ง tool หนึ่งบรรทัดหนึ่ง tool นะฮะตรงนี้มี tool เบอร์หนึ่งกับ tool เบอร์สองนะฮะผมก็เลือกไปที่นะครับ Shop Document นะครับแล้วผมก็ไปที่ในรูปแบบของนะฮะ Tool List Select นะครับแล้วก็โอเค Tool List Select นะฮะมันจะทำการกรุ๊ปนะฮะตาม Tool Number มาให้นะครับตาม Tool Number มาให้ Tool หนึ่งนะฮะว่าใช้ไป กัดนะครับใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับมีค่าต่างๆอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งมันก็จะดูนะฮะดูสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะฮะ อ่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละที่สะดวกแบบไหนนะฮะคราวนี้นะครับเรามานะครับอ่าลอง customize นะครับตัว template Shopdoc เรากันสักนิดหนึ่งนะครับในรูปแบบของ อ่า Tool List Select นะฮะ Tool List Select นะฮะ อ่า โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมต้องการเปิดกับ Excel นะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดต้องการเปิดกับ Excel นะครับเราไป modify ในส่วนของ ได้อ่า ได้ C นะครับ folder Siemens นะครับหรือ Program Files แล้วก็ Siemens นะครับ N X version ที่เราใช้ นะครับ folder Mask นะครับ folder Resource นะครับ Shopdoc นะครับ แล้วก็ Excel template นะครับจะมีไฟล์นะครับ Shopdoc นะครับอ่า underscore excel tcl อยู่ไฟล์หนึ่ง ไฟล์นี้นะครับเช็ค property สักนิดหนึ่งว่าติด read only หรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดติดนะครับเช็คออกแล้วก็กดโอเคนะฮะ อ่านะครับผมทำการเปิดนะครับ Open with นะครับกับโปรแกรมนะฮะ Notepad นะครับโอเค สิ่งที่เราต้องแก้นะครับมีอยู่สองส่วนก็คือนะครับ set display output external app นะครับเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะฮะของเดิม default เป็นศูนย์นะฮะ นะครับในเวอร์ชันใหม่ๆนะครับจะถูกเซตเป็นศูนย์นะฮะเราเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะฮะ สองก็คือนะครับ path ของตัว Excel ตรงนี้นะครับ path ของตัว Excel ตรงนี้ นะครับเรานะฮะ เปลี่ยนนะครับไปเป็น Excel ของเครื่องเราเองนะฮะซึ่งแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน นะครับวิธีการหา path Excel นะครับผมไปตรง Start Window นะฮะตรงซ้ายมือด้านล่าง นะครับพิมพ์คำว่า Excel นะครับเจอ Excel เสร็จนะครับคลิกขวาเลือกนะครับ Open File Location นะครับหา option นี้ของใน icon Excel นะฮะ Open File Location Open File Location เสร็จนะครับเราเจอไอคอนของ Excel แล้วนะครับเราคลิกขวาเลือก Property อีกทีหนึง นะครับพอเราคลิกขวาเลือก property นะครับในแท็บของ shortcut นะครับจะมีนะครับ path นะครับ .exe ของ Excel เครื่องของเราอยู่นะฮะ ผมทำการ copy แต่ว่าผมจะระวังนิดนึงก็คือฟันหนูด้านหน้ากับฟันหนูด้านหลังเนี่ยผมไม่เอามานะครับโอเค นะครับจากนั้นนะครับผมเอามาวางไว้บนบรรทัดที่ไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับที่ไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะฮะอันที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปล่อยมันไป นะฮะ โอเคนะครับ paste นะฮะ อ่ากดเซฟทับเลยใครเซฟทับไม่ได้เซฟหน้าเดสก์ท็อปแล้วค่อยเอามาวางทับนะฮะใน โฟลเดอร์เราก็ได้นะฮะอันนี้ อ่านะครับเอามาวางทับในโฟลเดอร์นี้ก็ได้ถ้าเกิดใครเซฟทับไม่ได้ อ่านะครับคราวนี้ผมออกตัว Shopdoc อีกทีหนึ่ง นะครับ อ่านะครับผมก็เลือกอันเดิมนะครับแล้วผมก็โอเค อ่านะครับรอบนี้นะครับก็จะทำการเปิดนะครับร่วมกับโปรแกรม Excel ละนะครับไอตัว เอช ที เอ็ม แอล ก็ยังเปิดอยู่เนาะนะครับผม read นะครับแล้วก็กด yes นะฮะมาละ นะครับคราวนี้นะครับเรามา modify ตัว Shopdoc ให้เป็นของเราเอง อย่างเช่นผมต้องการจะเปลี่ยนโลโก้แล้วก็เปลี่ยนชื่อใน list นะครับให้เป็นของเราเองนะฮะ อ่าผมปิดอันเดิมไปก่อน ตอนนี้นะครับบนนะฮะโฟลเดอร์ Excel ของเรานะฮะ สิ่งที่เราใช้เมื่อสักครู่ก็คือตัวนะฮะตัว Shopdoc ตัวนี้นะครับที่มีไฟล์ .tcl กับ .xlsx นะครับไฟล์ Excel สองไฟล์นี้ นะฮะเราทำการ copy แค่สองไฟล์นี้นะครับไฟล์ เอช ที เอ็ม ไม่ต้องนะฮะ copy นะครับแล้วก็ผมก็นะครับวาง นะครับวางเสร็จนะครับผมก็ rename นะครับ rename ลบ copy ออกก่อนนะฮะ อ่านะครับผมตั้งชื่อเป็น เอช เอส เอส นะครับ Hitachi Sunway นะครับ Tool List Select นะฮะ อีกไฟล์หนึ่งก็เช่นกันนะครับก็ตั้งชื่อมันเหมือนกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับสองไฟล์ของผมเนี่ยนะครับก็คืออยู่ตรงนี้ละนะครับอยู่ตรงนี้ละ อ่านะครับผมเปิดนะฮะตัวนะฮะตัว Excel ขึ้นมาโมนิดหนึ่ง นะครับก็คือเปลี่ยนโลโก้นะฮะของผมเนาะ อ่านะครับ ผมก็ copy ตัวโลโก้นะฮะมาวางทับโลโก้ Siemens นะฮะของเดิมที่เป็นโลโก้ Siemens นะฮะผมเปลี่ยนมาเป็นโลโก้ของนะฮะ Hitachi อ่านะครับปรับขนาดให้เหมาะสมนะฮะ อ่านะครับตั้งชื่อใหม่เป็น เอส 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 นะครับ Tool Sheet นะฮะอ่า โอเคนะครับสมมุติว่าผมแก้ประมาณนี้นะครับผมก็กดเซฟทับทีหนึ่ง นะครับอ่าเซฟทับทีหนึ่งนะฮะ save as อีกทีหนึ่งนะครับ ใน Save As นะครับผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น More Option นะฮะ เหตุผลที่ต้องเลือก More Option เพราะว่าเราจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นนะครับ .htm นะครับ htm นะครับ .htm นะฮะ แล้วก็ก่อนเปลี่ยนนะฮะเราลองดูตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะหลายๆเครื่องจะเจอปัญหานี้กันก็คือก่อนเปลี่ยนเนี่ย อ่าเปลี่ยนแล้วเนี่ยโทษทีนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น เอช ที เอ็ม แล้วเนี่ย path ก็ยังเป็น path ตรงนี้อยู่นะฮะ แต่ว่านะครับเดี๋ยวเราจะเลือก Republic เนี่ยนะฮะบางเครื่องนะฮะมันจะเด้งไปที่โฟลเดอร์อื่นนะครับผมเลือก Republic นะครับ มันจะเด้งนะครับไปที่โฟลเดอร์ที่ไม่ใช่โฟลเดอร์เก็บ Shopdoc เรา นะฮะระวังให้ดีนะฮะตรงนี้ นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนโฟลเดอร์นะครับ กลับไปที่โฟลเดอร์เดิมนะฮะตอนเลือก Republic ครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ ผมกดนะฮะ Save นะครับ แล้วก็กด Public หรือประกาศนะฮะ โอเค เรียบร้อย นะครับ ก่อนที่จะเข้าไป test นะฮะ เราก็จะต้องไป add ตัว Shopdoc นะฮะ ตอนนี้ไฟล์ Shopdoc ของผมเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมนะฮะทำการ save as เนี่ย ผมได้ไฟล์ .htm มาอันหนึ่ง แล้วก็โฟลเดอร์ที่เก็บพวกรูปภาพมาอันหนึ่งนะฮะ คราวนี้ผมย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์ Shopdoc นะครับ มันจะมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งชื่อ shopdoc dot dat เช่นกันนะครับ read only ก็ต้องถูกบทนะฮะ แล้วก็นะครับ เปิดร่วมกับโปรแกรมนะฮะ Notepad นะครับ แล้วก็นะครับผมก็ enter บรรทัดขึ้นมาใหม่ นะครับ copy บรรทัดนี้ของ Shopdoc เดิมนะฮะกันพลาดนะผมก็ copy จากของเดิมแล้วกันนะฮะง่ายสุดนะฮะ อ่านะครับ แล้วผมก็วางนะฮะ ชื่อนะครับผมก็เป็นนะครับ hss นะครับ Tool List Select นะฮะ อ่าตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะฮะตรงนี้จะใส่อะไรก็ได้นะนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเป็นแค่ present name นะฮะ ต่อมานะครับ ผมไป copy ชื่อนะครับ ในส่วนของตัว Shopdoc ของผมเองนะฮะ อ่านะครับ copy ชื่อของ Shopdoc ของผมเองนะฮะมาวางใส่นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับตัวที่เป็น .tcl ตรงนี้นะครับ วางแทนนะครับวางแทน นะครับ ตรงด้านหลังนะครับ ก็ปล่อยไว้เช่นเดิมนะครับ ไม่ต้องไปปรับ modify อะไรมันนะฮะด้านหลังไว้เหมือนเดิมนะฮะโอเค กด save นะฮะ กลับมา test กันนะฮะ ไฮไลท์ปุ๊บนะครับ เลือกตัว Shop Document นะครับ ก็จะมีตัว list ของผมเพิ่มขึ้นมาละนะครับ แล้วก็โอเค อ่ะนะครับ เปิดกับ Excel นะครับ ตอบ yes นะฮะ อ่านะครับ ก็จะมีโลโก้ Hitachi ชื่อนะครับ ที่เป็นของ Hitachi ละนะครับ อันนี้นะครับหลักการแก้ ก็ใช้หลักการเดียวกับตัว Shopdoc ในรูปแบบของนะฮะ Operation Select นะครับ อ่านะครับ ลองแก้ไขกันดูนะครับ